ค่ะ
เกษตรกรไทยเขามีรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาบุกไปที่สวนชมพูทับทิมจันทร์ที่จังหวัดตรัง
ว้าว
ซึ่งเป็นสวนชมพู่ทับทิมจันทร์น่ะเขาบอกว่าโอ้โหมันดีจริงๆเลยนะ
ค่ะ
เป็นอย่างไรนะครับไปติดตามกันเล
ไปเลย
ย
โค่นต้นยางพาราแล้วหันมาปลูกชมพู่ทับทิมจันทร์150 ต้นบนพื้นที่ 20 ไร่ก็สร้างรอยยิ้มในปีแรกที่เก็บผลขายรายได้ไม่ต่ำกว่า 400,000 บาทต่อปี ที่นี่คือสวนชมพู่ทับทิมจันทร์ของคุณปรีชาพรหมห้องอยู่ที่ตำบลควนเมาอำเภอรัศดาจังหวัดตรังถึงตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ปีแล้วล่ะค่ะที่ชมพู่ทับทิมจันทร์ออกดอกออกผลให้เก็บเกี่ยวก่อนที่จะทำสวนชมพู่คุณปรีชาก็ปลูกสวนยางพาราขายมาก่อนค่ะแต่ด้วยราคาของยางพาราผันผวนจึงตัดสินใจโค่นต้นยางพาราทิ้งทั้งหมดและเริ่มต้นใหม่ด้วยต้นชมพู่คุณปรีชาคะ 5 ปีที่ทำสวนชมพู่ทับทิมจันทร์เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ สวนทับทิมจันทร์นะครับเนื้อที่ทั้งหมด 20 ไร่ ตอนนี้ได้ขยายเพิ่มไปอีก 5 ไร่เป็น 25 ไร่ครับปลูกไปแล้ว 5 ปี ตอนนี้รายได้ดี
หลังจากที่ปลูกได้1 ปีต้นชมพู่ทับทิมจันทร์ก็เริ่มให้ผลผลิตยิ่งลำต้นมีขนาดใหญ่ขึ้นในแต่ละปีคุณปรีชาก็ยิ่งเก็บผลขายได้มากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยล่ะค่ะ แถมราคาขายปลีกก็สูงถึงกิโลกรัมละ 70 บาทและขายส่งกิโลกรัมละ 45-50 บาทค่ะคุณปรีชาบอกเราชาวตลอดข่าวได้ไหมคะว่าเฉลี่ยแล้วใน1 เดือนสวนชมพู่ของคุณปรีชาสร้างรายได้เท่าไหร่
ตอนนี้ไทยทับทิมจันทร์ รายได้ต่อปีก็ประมาณสักอยู่ที่ 400,000 นะครับไม่หักต้นทุน ไม่หักค่าจัดการอะไรทีก็เฉลี่ยแล้วก็เดือนหนึ่งประมาณ 20,000 กว่าบาท
สวนของคุณปรีชาก็ยังกลายเป็นแหล่งปลูกชมพู่ทับทิมจันทร์แหล่งใหญ่ในจังหวัดตรังอีกด้วยล่ะค่ะซึ่งบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็จะมาถึงที่สวนเลยคุณปรีชายังฝากบอกอีกว่าผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดจนแม่ค้าต้องเข้าคิวจองกันเป็นรุ่นๆเลยทีเดียวสวนชมพู่ที่ถูกขยายพื้นที่เพิ่มอีก 5 ไร่รวมเป็น 25 ไร่นั้นก็เพื่อปลูกชมพู่ทับทิมจันทร์เพิ่มค่ะและเสริมรายได้อีกทางโดยการขายกิ่งพันธุ์ในราคากิ่งละ 80 บาท วิธีการดูแลก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ มีแค่โรคและแมลงที่มารบกวน แต่ก็น้อยมากๆนะคะ ใครที่สนใจปลูกติดต่อไปเลยที่คุณปรีชาค่ะ ชมพู่ทับทิมจันทร์ให้ผลผลิต 4-5 รุ่นต่อปี และก็ยังเป็นผลไม้มงคลในพิธีไหว้เจ้า และในเทศกาลต่างๆอีกด้วยค่ะ